สวัสดีค่ะวันนี้มาจะทำผม เอ้ยจะทำแล้วแหละจะทำผมกันนะ วันนี้หน้ามันจืดมากๆเลย เดี๋ยวมาจะทำสองทรงทีเดียว ใช้ที่คาดผมกับที่หนีบผมนะจ๊ะ อาจจะเสริมด้วยกระจกแล้วก็ที่อะไรก็หวีแล้วก็ ที่ติดกิ๊บแล้วกันนะจ๊ะเราไปดูเลยจ้าวิธีการทำง่ายๆ แล้วก็ไม่ยากเปลืองไม่เปลืองแรงด้วยจ้า เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ด้วยนะอย่าเพิ่งไม่มีอุปกรณ์นะจ๊ะไปดูกันเลย ค่ะก่อนอื่นนะคะขออนุญาตหวีผมก่อนนะคะว่าผมมันเหนียวมากๆเลยนะจ๊ะ ก็ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่หรอก เราจะลองทำผมแบบนี้ก่อนนะ ที่หนีบผมนี่แหละ มันเป็นรุ่นใหม่นะ ดูสภาพมันซะก่อน สีทองแวววาวนะจ๊ะอุ้ยแสบตาแสบตามาเนี้ย หักผมให้ได้อย่างนี้นะ แล้วก็จะ ใช้ ไอ ตัวเนี่ยไอหวีฮะ นี่หวีลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็เสยอย่างนี้ ทำให้ดู แล้วก็จะหวีตรงนี้ ลากลากลากลงมาอย่างนี้ แล้วก็ตรงข้างหู แล้วก็เสยขึ้น ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ม้วนอย่างนี้นะ วิธีการ ม้วนอย่างนี้ แล้วก็ติดผนังจับทางนี้บ้าง ติดหัวเราไว้แหละ จะดึงๆตรงนี้นะข้างหน้า ใช้ตรงนี้หนีบนะคะ แล้วก็จะดึงๆข้างหน้าก็จะเกลี่ยๆมา
มันสวยมาก
ก็จะได้อย่างนี้นะ เก็บไว้แบบว่าเป็นแบบว่าเวลาจะไปวิ่ง นี่จะไปจัมนะจ๊ะแบบไปทำงานบ้านหรือจะแบบนั่งดูอะไรเล่นๆอยู่ในบ้านเนี่ย ช่วงนี้ได้เลยนะจ๊ะช่วงที่สองเอาเลยดีกว่านะจ้าช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นแบบว่าเรียบๆง่ายๆเลยนะจ๊ะไม่ต้องเปลืองแรงวิธีการทำ ง่ายมากๆเลยนะจ๊ะไม่ต้องใช้อะไรมากมายแค่หวีข้างหน้านี้ก่อน ให้มันพอดีกับตัว แล้วก็ติดๆอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปปล่อยมันนะ แล้วก็ใช้อีนี่เลยค่ะ สวยป่ะ
ใครไม่มีก็ไม่ต้อง
มาก็ชอบนะ
ไม่
แล้วก็แบบว่ามันก็สวยอะแต่มันจะหล่นง่าย ต้องอุปกรณ์เสริมเลยนะคะ คือกิ๊บอย่างนี้นะ หรืออาจจะไปกิ๊บดำคงไม่ดีหรอกมั้งเพราะนี่มันติดอย่างเงี้ย กิ๊บดำมันแค่เสียบไปแค่เนี้ย มันก็แน่นหน่อยนะกิ๊บดำมาเคยทำแล้ว แต่มันก็ไม่แน่นมากมันหลุดอะ พังไปแล้วอันนึง อันเดียวก็พอละค่ะ ใครที่แบบสนใจผมไม่ใหญ่เนี่ย อาจจะเอา2อัน3อัน4อันก็ได้นะจ๊ะกิ๊บดำ แล้วก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะคะ รวบอย่างนี้ อาจจะไม่รวบนะคะ อาจจะมัดผมมันก็ได้อย่างนี้ ใช่ปะ โอเค สองคนนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าสวยมากทีเดียวนะจ๊ะ แล้วก็ขอลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ฝันดีนะคะ ที่ก็ตอนคืนเนี่ย บ๊ายบาย